สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ วันนี้ผมมานะเติมใจรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้ผมมีหัวข้อที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะครับ นั่นก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่าภาษาอังกฤษทำไมต้องเติม s นะครับ คิดว่าคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เคยเรียนภาษาอังกฤษก็คงจะเคยได้ยินคำนี้นะครับ หรือว่าประโยคนี้คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ว่าอย่าลืมเติม s นะ หรือว่าเติม s ท้ายคำด้วยนะครับ ซึ่งการเติม s นี่ก็คือการเติมตัวอักษรตัว s เข้าไปในการเขียนนะครับ หรือถ้าเป็นการพูดก็คือมีการออกเสียง s หรือว่าเสียง s คล้ายๆแบบนี้นะครับ ต่อท้ายคำเข้าไปด้วยนะครับ คราวนี้นะครับทำไมจึงต้องเติม s ต่อท้ายคำในภาษาอังกฤษด้วย จริงๆแล้วครับการเติม s ต่อท้ายคำในภาษาอังกฤษนะครับ มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่าตัว s หรือว่าเสียง s ที่เติมเข้าไปนั้นนะครับ จะบ่งบอกทั้งความหมายของคำคำนั้นนะครับ แล้วก็บ่งบอกไวยากรณ์ให้กับคำที่มีการเติม s ต่อท้ายคำด้วยนะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างนะครับ จะมายกตัวอย่างให้ฟังว่า การที่เราเติม s ต่อท้ายคำนั้น บ่งบอกความหมาย แล้วก็ไวยากรณ์อะไรบ้าง ในข้อที่1นะครับ ก็คือการเติม s จะบ่งบอกความเป็นพหูพจน์นะครับ การเติม s ต่อท้ายคำนะครับ จะบ่งบอกว่าคำนามคำนั้นครับเป็นพหูพจน์ หรือว่าคำนามคำนั้นนะครับเป็นคำนามพหูพจน์ ก็จะมีการเติม s ต่อท้ายคำเข้าไปด้วยนะครับ ในที่นี้ครับอาจจะต้องแยกความแตกต่างนะครับ ระหว่างคำนามเอกพจน์กับคำนามพหูพจน์กันนิดหนึ่งนะครับ เริ่มจากคำนามเอกพจน์กันก่อนนะครับคำนามเอกพจน์นั้นนะครับ ก็หมายถึงคำนามคำนั้นนะครับ แสดงถึงสิ่งที่มีจำนวน 1 หน่วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับคำว่า pencil pencil นะครับ ในที่นี้ครับคำว่า pencil หมายถึงดินสอนะครับ แล้วก็เราไม่เติม s ต่อท้ายอย่างนี้นะครับ ก็จะหมายถึงว่าดินสอนี้มีอยู่ 1 แท่งนะครับ เราอาจจะเติมคำนำหน้านามก็ได้นะครับ อย่างเช่น a pencil หรืออาจจะเติมจำนวนก็ได้นะครับ one pencil ก็แปลว่าดินสอจำนวน 1 แท่งนะครับ แบบนี้จะเรียกว่าเป็นคำนามเอกพจน์นะครับ คราวนี้ส่วนคำนามพหูพจน์นะครับ ก็หมายถึงคำนามคำนั้นนะครับ แสดงถึงสิ่งที่มีจำนวนมากกว่า 1 หน่วยนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าจำนวนตั้งแต่ 2 หน่วยขึ้นไปก็ได้ คำนามที่นับได้นะครับ ก็จะมีการเติม s ต่อท้ายคำนั้นๆด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า pencils pencils นะครับ สังเกตดูนะครับว่าคำว่า pencil มีการเติม s ต่อท้ายคำเข้าไปด้วยนะครับ อย่างนี้จะให้ความหมายว่าดินสอ มากกว่า 1 แท่งนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราเติมจำนวนเข้าไปนะครับ เช่นอาจจะระบุจำนวนว่า two pencils two pencils แบบนี้ก็แปลว่าดินสอจำนวน 2 แท่งนะครับหรืออาจจะเติมจำนวนอื่นๆก็ได้นะครับ เช่น five pencils ดินสอจำนวน 5 แท่งนะครับ หรืออาจจะเป็นคำที่ระบุปริมาณนะครับ ไม่ต้องบ่งบอกว่าจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อย่างเช่นคำนี้นะครับ a lot of pencils a lot of pencils ก็แปลว่าดินสอจำนวนมากนะครับ สังเกตว่าคำว่า pencil ก็จะเติม s ต่อท้ายด้วยนะครับ คราวนี้พอเอาไปใช้ในประโยคนะครับ อย่างเช่นประโยคตัวอย่างนี้นะครับ I bought a pencil I bought a pencil ในที่นี้ก็แปลว่าฉันซื้อดินสอ 1 แท่งนะครับคำว่า pencil ก็ไม่เติม s ต่อท้าย หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ I bought two pencils I bought two pencils นะครับ ในที่นี้แปลว่าฉันซื้อดินสอ 2 แท่งนะครับ พอดินสอจำนวนมากกว่า 1 แท่งนะครับ เราก็จะเติม s ต่อท้ายคำเข้าไปด้วยนะครับ หรืออย่างเช่นตัวอย่างอื่นๆนะครับ เช่นบอกว่า this house has one bedroom This house has one bedroom บ้านหลังนี้มีห้องนอน 1 ห้องนะครับคำว่า bedroom มีจำนวนแค่ 1 ห้องแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เติม s ต่อท้าย อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ บอกว่า that house has three bedrooms แปลว่านะครับบ้านหลังนั้นมีห้องนอน 3 ห้องนะครับคำว่า three bedrooms ในที่นี้นะครับจำนวนห้องนอนมากกว่า 1 ห้อง เป็นคำนามพหูพจน์นะครับ เพราะฉะนั้นจึงเติม s ต่อท้ายเข้าไปด้วยนะครับ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเติม s ต่อท้ายคำนามบางคำนะครับ อาจจะมีการเพิ่มเสียงพยางค์เข้าไปอีกหนึ่งพยางค์ด้วย เช่นนะครับคำว่า bus ที่แปลว่ารถเมล์นะครับพอเราเติม es ต่อท้ายเข้าไป เราจะเพิ่มเสียงอีกหนึ่งพยางค์เข้าไปด้วยนะครับ เป็น buses buses แบบนี้นะครับ ก็เป็นคำนามพหูพจน์ของคำว่า bus นะครับ หรืออย่างคำว่า box ที่แปลว่ากล่องนะครับ พอเราเติม es เข้าไป ก็จะอ่านว่า boxes boxes แบบนี้นะครับ ก็คือเพิ่มอีกหนึ่งพยางค์เข้าไปด้วย หรืออย่างคำว่า watch ที่แปลว่านาฬิกาข้อมือนะครับ พอเราเติม es เข้าไปเป็นพหูพจน์นะครับ อ่านว่า watches watches ก็แปลว่านาฬิกาข้อมือจำนวนมากกว่า 1 เรือนนะครับ ต่อไปนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับคำว่า bridge bridge แปลว่าสะพานนะครับ พอเติม s เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเสียงพยางค์เข้าไปเป็น bridges bridges นะครับ ก็แปลว่าสะพานมากกว่า 1 แห่งนะครับ ในข้อที่2นะครับ การเติม s นะครับเป็นการบ่งบอกว่าคำกริยาคำนั้นนะครับเป็นกาลปัจจุบันหรือว่าเป็น present tense นะครับ แล้วก็ประธานที่ใช้กับคำกริยาคำนั้นนะครับ ก็เป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่3นะครับ ในที่นี้ครับ ให้สังเกตนะครับว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราใช้ present simple tense หรือว่าเป็น tense ที่ระบุ กริยาอาการนะครับในปัจจุบันหรือว่าทั่วๆไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วๆไปนะครับเราก็จะต้องผันกริยาตามประธานในประโยคด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าประธานในประโยคนะครับเป็นประธานที่เรียกว่าเอกพจน์บุรุษที่3นะครับอย่างเช่นคำว่า he คำว่า she คำว่า it หรือว่าเวลาที่เราเรียกชื่อคนนะครับที่เป็นอย่างเช่นเขาคนหนึ่งนะครับ นายจอห์นเดวิดอะไรแบบนี้นะครับคำกริยาที่ตามมานะครับเราก็จะมีการเติม s เข้าไปด้วยขอยกตัวอย่างนะครับในประโยคนี้นะครับ He likes the film. He likes the film นะครับแปลว่าเขาชอบภาพยนตร์เรื่องนี้สังเกตนะครับว่า subject ก็คือคำว่า he นะครับเป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่3นะครับในที่นี้เราใช้ present simple tense เพราะฉะนั้นนะครับ verb จึงเติม s นะครับเป็นการผันกริยาตามประธานในประโยคนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงประธานคนอื่นๆที่ไม่ใช่ he she it นะครับคำกริยาก็จะไม่ต้องเติม s อย่างเช่นตัวอย่างคล้ายๆกันนี้นะครับเปลี่ยนคำว่า he นะครับเป็นคำว่า I นะครับสมมติเราบอกว่า I like the film. I like the film ก็แปลว่าฉันชอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ verb ก็จะไม่เติม s นะครับเพราะว่าประธานไม่ใช่ he she it นะครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเช่นบอกว่า Richard lives in America. Richard lives in America นะครับสังเกตว่า Richard เนี่ยเป็นชื่อคนนะครับผู้ชายคนหนึ่งนะครับเทียบได้กับคำว่า he ก็คือเขาผู้ชายคนนั้นนะครับเพราะฉะนั้น verb ที่ตามมา present simple tense นะครับ verb ก็จะเติม s ต่อท้ายลักษณะนี้ด้วยนะครับตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนประธานไม่ใช่ he she it ไม่ใช่ Richard ไม่ใช่คนอื่นๆแล้วนะครับสมมติเป็นคำว่า we. We live in Thailand. We live in Thailand นะครับแปลว่าพวกเราอยู่ไทยนะครับประธานในที่นี้เป็นคำว่า we แปลว่าพวกเรา verb จึงไม่เติม s นะครับตอนนี้ก็คือเป็นความหมายที่บ่งบอกว่า verb นะครับหรือคำกริยาเนี่ยมันสัมพันธ์สอดคล้องกับประธานในประโยคแล้วก็เป็น tense present simple tense ด้วยนะครับ มาถึงในข้อที่3กันนะครับการเติม s ต่อท้ายคำนะครับบ่งบอกความเป็นเจ้าของหรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า possessive นะครับบ่งบอกความเป็นเจ้าของหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าของยังไงนะครับในที่นี้ครับ คำอะไรก็ตามนะครับที่เราอยากจะบ่งบอกว่าเขาเป็นเจ้าของของสิ่งนี้นะครับเราจะมีการเติมเครื่องหมาย apostrophe นะครับก็คือจะคล้ายๆกับเครื่องหมายลูกน้ำแต่ว่าจะขึ้นไปเขียนข้างบนนะครับถ้าลูกน้ำเนี่ยจะอยู่ข้างล่างของบรรทัดนะครับแต่อันนี้ apostrophe นะครับจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็ตามด้วย s ตรงนี้นะครับจะบ่งบอกความเป็นเจ้าของเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับนั่นก็คืออย่างเช่น ถ้าเราจะบอกว่าหนังสือของเดวิด นะครับเราจะบอกว่า David's book.
David's book นะครับตัวนี้ก็แปลว่าหนังสือของเดวิดนะครับคำว่าเดวิดก็คือชื่อคนนะครับเราก็เติม apostrophe แล้วก็ตัว s เข้าไปแบบนี้ เวลาอ่านก็จะออกเสียง s ขึ้นมาด้วยนะครับเป็น David's แล้วก็ book ก็คือหนังสือนะครับในนี้ก็จะแปลว่าหนังสือของเดวิดก็จะแปลย้อนหลังนะครับอีกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นบอกว่า Emma's account Emma's account ในที่นี้ครับแปลว่าบัญชีของ Emma นะครับ Emma เติม apostrophe s แล้วก็ account นะครับก็ออกเสียง s กันด้วยนะครับในที่นี้ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ กับ the man's story the man's story แปลว่าเรื่องราวของชายคนนั้นนะครับ การที่เราจะบ่งบอกความเป็นเจ้าของนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ชื่อคนก็ได้นะครับ อาจจะเป็น the man the woman the children แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เติม apostrophe s แล้วก็เติมสิ่งอะไรต่างๆ ที่เขาเป็นเจ้าของหรือว่าเขาครอบครองอยู่ในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ มาถึงในข้อที่ 4 กันนะครับ การเติม s ต่อท้ายคำนะครับ ยังสามารถที่จะบ่งบอกว่าคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของได้ด้วยนะครับ บ่งบอกว่าคำนั้นเป็นคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของได้ด้วย เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับว่าคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ เช่นอะไรบ้างนะครับ ที่มีการเติม s เข้าไป อย่างเช่นนะครับคำว่า yours นะครับ ปกติเรามีคำว่า your your คำเดียวนะครับ your แปลว่าของคุณใช่ไหมครับ คราวนี้เราเติม s เข้าไป yours ก็จะอ่านออกเสียง s ด้วยนะครับ yours ในที่นี้ก็แปลว่าของคุณเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีใช้เนี่ยจะแตกต่างกัน เพราะว่าปกติคำว่า your ที่ไม่มี s นะครับ มันจะต้องตามด้วยคำนาม อย่างเช่นบอกว่า your house your book แบบนี้นะครับ ก็มันคือจะต้องมีคำนามตามมา แต่ถ้าเกิดคำว่า your yours ที่เติม s เข้าไปแบบนี้นะครับ จะไม่มีคำนามตามมานะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตัวอย่างกันนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างคำอื่นๆอีกนะครับ เช่นคำว่า hers h e r s hers นะครับ ก็แปลว่าของเขาผู้หญิงคนนั้นนะครับคำว่า ours ours สะกดนะครับ o u r s อ่านว่า ours ก็แปลว่าของพวกเรานะครับ และอีกคำหนึ่งนะครับคำว่า theirs theirs สะกดนะครับ t h e I r s อ่านว่า theirs ก็แปลว่าของพวกเขานะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการใช้กันนะครับว่าถ้าเราใช้คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ หรือที่เรียกว่า possessive pronoun เหล่านี้นะครับ หลัง possessive pronoun เหล่านี้นะครับ จะไม่มีการเติมคำนามตามมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ บอกว่า This computer is yours. This computer is yours แปลว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็นของคุณ เห็นไหมครับ Computer is yours คอมพิวเตอร์เป็นของคุณนะครับ ตามหลังคำว่า yours เติม s ใช่ไหมครับ ไม่มีคำนามตามมานะครับ อีกตัวอย่างนะครับ That cat is hers. That cat is hers ก็แปลว่าแมวตัวนั้นเป็นของเขาผู้หญิงคนนั้นนะครับ เราอาจจะกำลังพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ สมมติเราเอ่ยถึงเขาคนนั้นนะครับ เราก็บอกว่าแมวตัวนี้นะครับเป็นของเธอคนนั้นนะครับ ที่เรากำลังพูดถึงอยู่ her ก็จะเติม s แบบนี้ด้วยนะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ This table is ours. This table is ours นะครับ ก็แปลว่าโต๊ะตัวนี้เป็นของพวกเรานะครับคำว่า ours ก็เติม s ต่อท้ายเข้าไปด้วยนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายของสำหรับในข้อนี้นะครับ เช่น That apartment is theirs. That apartment is theirs ประโยคนี้ครับแปลว่า apartment นั้นเป็นของพวกเขานะครับคำว่า their เติม s ต่อท้ายเข้าไปนะครับ ก็คือคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับ ในข้อที่ 5 นะครับ การเติม s ต่อท้ายนะครับ ยังสามารถที่จะใช้บ่งบอกว่าเป็นครอบครัวหรือเป็นตระกูลได้ด้วยนะครับ โดยวิธีการนะครับก็คือเราจะเติมคำว่า the the นะครับ the นะฮะ the นำหน้านามสกุลนะครับ แล้วก็เติม s ต่อท้ายนามสกุลนั้นๆด้วย ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติเราจะพูดถึงครอบครัว Swan นะครับ หรือว่าตระกูล Swan นะครับ สมมุติว่า Swan เนี่ยเป็นนามสกุลนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงว่าครอบครัว Swan นะครับ เราก็เติม the เข้าไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ Swan เติม s ต่อท้ายเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะได้คำว่า the Swans the Swans อันนี้ก็จะแปลว่าครอบครัว Swan นะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมคำว่า family ต่อท้ายเลยนะครับ เพราะว่าคำว่า the แล้วก็ s ต่อท้ายเนี่ยมันจะบ่งบอกอยู่แล้วว่าแปลว่าครอบครัว หรือว่าตระกูลนั้นๆนะครับ หรืออย่างครอบครัว Smith นะครับ สมมุติว่าคนที่นามสกุล Smith นะครับเขาก็อาจจะมีหลายคนแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เราก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ คือเติมคำว่า the นำหน้านามสกุลเข้าไป แล้วก็ Smith เติม s ต่อท้ายเข้าไปด้วยนะครับ เวลาอ่านออกเสียงนะครับ เช่น the Smiths นะครับ ก็จะมีการเติม s ต่อท้ายเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ the Smiths แบบนี้นะครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ครอบครัว Beckham Beckham นะครับ เป็นนามสกุลนะครับ ถ้าจะใช้หลักการเดียวกันก็เติม the นำหน้านามสกุลเข้าไป แล้วก็ Beckhams เติม s ต่อท้ายเข้าไปนะครับ รวมกันเป็น the Beckhams the Beckhams ก็แปลว่าครอบครัว Beckham หรือว่าตระกูล Beckham นะครับ อันนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะครับ สักหนึ่งประโยคสำหรับในข้อนี้นะครับ เช่น สมมุติจะพูดถึงครอบครัว Swan นะครับ อาจจะบอกว่า The Swans is taking a vacation in Europe.
The Swans is taking a vacation in Europe นะครับแปลว่าครอบครัว Swan กำลังพักผ่อนวันหยุดในยุโรปอยู่นะครับในที่นี้ก็คือหมายรวมถึงทั้งครอบครัวเลยนะครับไม่ว่าเขาจะมีกี่คนก็ตาม มาถึงในข้อสุดท้ายนะครับว่าการเติม s นะครับมีความหมายยังไงบ้างนะครับในข้อสุดท้ายในข้อ 6 นี้นะครับคือการเติม s กับไม่เติม s เนี่ยทำให้ความหมายของคำต่างกัน นะครับอย่างเช่นนะครับคำว่า wood W O O D wood แบบนี้นะครับคำนี้แปลว่าไม้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคำว่า wood แล้วเติม s นะครับ woods W O O D S แบบนี้นะครับ woods จะไม่ได้แปลว่าไม้นะครับแต่จะแปลว่าป่า หรือแปลว่าป่าไม้ เห็นไหมครับว่าการเติม s กับไม่เติม s ทำให้ความหมายของคำเนี่ยมันต่างกันนะครับตรงนี้ไม่ใช่เอกพจน์กับพหูพจน์นะครับแต่คือความหมายต่างกันเลย ดูตัวอย่างถัดมานะครับเช่นคำว่า water water ที่แปลว่าน้ำ นะครับถ้าไม่เติม s แบบนี้นะครับ water ก็คือน้ำเช่นเราดื่มน้ำเนี่ยก็บอกว่า drink water นะครับแต่ถ้าเกิดว่า water เติม s ต่อท้ายนะครับอ่านว่า waters จะแปลว่าเขตน่านน้ำนะครับ waters ที่เติม s ต่อท้ายนะครับจะแปลว่าเขตน่านน้ำความหมายก็ต่างกันนะครับ water กับ waters เติม s ความหมายต่างกันนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคำว่า content content นะครับ C O N T E N T นะครับที่ภาษาไทยมักจะเรียกทับศัพท์ไปเลยว่า content content อย่างเงี้ยนะครับมาทำ content กันนะครับ content หรือว่า content ในภาษาอังกฤษนะครับแปลว่าเนื้อหา เนื้อหาสาระอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราเติม s ต่อท้ายเข้าไปนะครับอ่านว่า contents contents ตรงนี้ครับจะแปลว่าสารบัญนะครับก็คืออย่างเช่นในหนังสือใช่ไหมครับในหน้าแรกๆก็จะมีสารบัญแล้วก็จะมีหัวข้อแล้วก็ระบุเลขหน้านะครับอันนี้ก็คือ content เติม s นะครับอ่านว่า contents เดี๋ยวขอยกตัวอย่างนะครับเช่นในคำว่า wood นะครับ ประโยคแรกนะครับ This house is built of wood. This house is built of wood ประโยคนี้ครับแปลว่าบ้านหลังนี้สร้างจากไม้เห็นไหมครับคำว่า wood ไม่เติม s นะครับ wood แปลว่าไม้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ wood เติม s นะครับ I went for a walk in the woods. I went for a walk in the woods ประโยคนี้ครับแปลว่าฉันไปเดินเล่นในป่านะครับสังเกตครับคำว่า wood เติม s นะครับก็มีความหมายว่าป่าหรือแปลว่าป่าไม้ก็ได้นะครับ สรุปนะครับว่าการเติม s ต่อท้ายคำในภาษาอังกฤษนั้นนะครับมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าสามารถที่จะบ่งบอกความหมายให้กับคำแล้วก็ยังสามารถบ่งบอกไวยากรณ์ ที่มีความแตกต่างกันได้ด้วยนะครับ เช่นการเติม s นะครับบ่งบอกความเป็นพหูพจน์นะครับบ่งบอกกาลปัจจุบันหรือว่า present simple tense นะครับบ่งบอกความเป็นเจ้าของ แล้วก็บ่งบอกสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะครับบ่งบอกครอบครัวนะครับเติม s ต่อท้ายนามสกุลเข้าไป ตลอดจนนะครับบ่งบอกความหมายที่แตกต่างกันระหว่างคำที่เติม s กับคำที่ไม่มีการเติม s ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเชื่อว่าคุณผู้ฟังนะครับก็คงจะได้ข้อสังเกตนะครับว่าแล้วก็ตอบคำถามนะครับว่าในภาษาอังกฤษนะครับเติม s ไปทำไมนะครับก็หวังว่านะครับคุณผู้ฟังที่ได้ใช้ภาษาอังกฤษก็จะได้นำเอาการเติม s หรือไม่เติม s นี้ไปประยุกต์ใช้ในการติดต่อสื่อสารในภาษาอังกฤษกันได้ในโอกาสต่อๆไปนะครับวันนี้รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะครับได้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมมานะเติมใจครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ